สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlearnGaming คุณกำลังอยู่กับ Pixel
ชายสยามครับ
แบล็กเนโร่ค่ะ
คัดคัดคัด <laughs>
เอา
ฮะ
เอา
แหมบอกแล้วผมมาเป็นตัวประกอบนะงานนี้ตัวประกอบมีชื่อด้วยเหรอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เพลินเกมมิ่ง คุณกำลังอยู่กับ Pixel
ชายสยาม
แบล็กเนโร่
เจเนอเรลสามแปดครับ
อ่า อ้าว ถือถือถ้วยชาทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อกินชาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ในเลานจ์ครับ
Lounge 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 นี่คืออะไรอะครับ
ก็เหมือนพวกห้องรับรองอะไรทั่วไปที่แบบสมมติเป็นลูกค้าระดับดีๆหน่อยเขาก็จะมีห้องรับรองให้อะไรอย่างนี้
แบบนี้ใช่ป่ะ
เหมือนแบบสมมติจะรอดูหนังอะไรเงี้ยแล้วถ้าเรามีตำแหน่งสูงๆหรืออะไรหน่อยๆแล้วเขาก็จะมีให้ที่ให้นั่ง
โอเค แล้วโซฟาแตกต่างกับโต๊ะยังไงอะครับ
ก็จริงๆโซฟาไว้วางของนะครับแล้วโต๊ะไว้นั่งแต่พวกเนี้ยสองคนนี้เขาใช้ผิดประเภท
อ๋อ อืม
อ๋อใช้
เออ
ตายละ
ผิดประเภทเหรอแย่ละ
ไม่น่าเลย
<laughs>
แย่จริง
เอาล่ะเอาล่ะไหนๆเราก็แวะมาถ่ายคลิปกันถึงตรงนี้แล้ว เหมือนชายสยามเขามีอะไรจะพูดหน่อยหนึ่งนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวรอรถผ่านแป๊บนึงครับ
<laughs>
แหม
ๆนี่นี่เดี๋ยวเราจะเล่นมายากลให้ดูเห็นอะไรเปล่า
ฮะ ฮะฮะ
อ๋อถ้วยลอยได้
ช่วยเราได้
อืม ใครออกแบบโต๊ะนี้เนี่ย
อย่าให้รู้นะว่าใคร
มันมันดูไม่ perfect นะใครใครสร้างเนี่ย
ก็ได้ข่าวว่าคนถ่ายไหมอ่ะ
<laughs> เอาเหรอ
อ่าโอเคก็ สำหรับงาน ที จี เอส ใช่ไหม Thailand Game Show สองพันสิบห้า ที่พารากอนอ่าซึ่งพวกเราจะไปกันในวันที่ สิบแปด นะครับ ก็ใครที่
โอเคครับซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
จะว่าไงดี ใครที่จะไปแล้วก็ยังไงก็สามารถมาเจอกันได้เหมือนกันเนาะ เราไปตั้งแต่เปิดงานเลยก็คือไปต่อคิวซื้อบัตรเลย เพราะว่าพวกเราจะไปซื้อบัตรกันด้วย
อ๋อ คือเราจะไปช่วยเขาขายบัตร
เอ้ย เราไปซื้อดิ
อืม
อ๋อ ไปซื้อ
อ๋อเดี๋ยวเราจะเห็นชายสยามแต่งคอสเพลย์ใช่ไหมล่ะ
แต่งเป็นใครอ่ะ
ใส่เสื้อสีส้ม
ใช่
แต่งเป็นชายสยาม
อ๋อโอเค
เปล่าชายสยามแต่งเป็น pixel art แล้ว pixel art แต่งเป็นชายสยาม
เฮ้ย
เดี๋ยวคนดูก็งงกันหมดอะ
เดี๋ยวเขางงกันหมด ก็เนี่ยพวกเราสี่คนเนี่ย จริงๆมีใครไปบ้างเนี่ย มีผม มีซันใช่ไหม pixel นะ
แล้วก็เราด้วย
แล้วก็มีพี่ส้มครับ แล้วแล้วพี่ฮอกล่ะ
เสียใจไม่ได้ไปอ่ะ
อ๋อโอเค
โอ้
พลาดพลาด
มาแต่เสียงครับมาเป็นตัวประกอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนั้นไปเราก็ phone in เอา
แหม่
อ๋อ ได้ได้ ก็ยังไงดีรายละเอียดงานมันก็เราก็จะไปตั้งแต่ต้นต้นเปิดเปิดงานเลยเนาะแล้วก็ไปเดินดูในงานทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ดูเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเราอาจจะไป meeting ย่อยๆกันต่อ
ใช่
ก็ รอรถผ่านอีกรอบ
ด้านนอกก็ดูไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะ เขาจอดกันหมดแล้วตรงนั้นนะ
เอาของจริงสิครับ <laughs> อ่าก็
เอาเหรอ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะไป meeting ย่อยๆ ก็คือหลังจากจบแล้วเนี่ยเราจะไปเหมือนกับว่าไป chill out นะไปก็คือไปนั่งชิลๆกันที่ร้านคาเฟ่บอร์ดเกม
อ่า
ใน แนวรถไฟฟ้านั่นแหละ ก็ บอร์ดเกมก็คือเป็นเกมกระดาน
เกมกระดาน
อ่า เราไปลองเล่นดูกันก็ได้ บางคนอาจจะคิดว่ามันมีแค่เกมเศรษฐีแต่จริงๆไม่ใช่ อ่า ก็นั่นแหละลองดูได้ไปด้วยกันได้ครับ <laughs> แต่ว่างานหลักก็อย่าลืมเราไปงาน ที จี เอส กันก่อน Thailand Game Show เราก็ไปดูในงานก่อนว่าเขาจัดอะไรบ้าง มันน่าจะมีอะไรตื่นตาตื่นใจมากเลยแหละ
ว้าว
เนาะแล้วก็ไปเจอกับนักแคสคนอื่นที่น้องๆชื่นชอบด้วย
โอเค พี่ชายสยามใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่เราสิ คนอื่นดิ
<laughs> วิ่งเลย
Pixel Art ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไปแล้ว
<laughs>
เนโรแน่ๆ
เอ้ย
โอ้โหสวยๆฮะสวยๆอย่างนี้มีคนเดียว
ไม่ ไปแหละ
อืม
<laughs> เอา
เอา
ไปนู่นแล้ว
ไปเลยหายเลย ก็ประมาณนี้แหละ จริงๆมีคนถามว่า เฮ้ย แล้วทำไม สิบเจ็ด ไม่ไปอะไรเงี้ย หลายคนไป สิบเจ็ด กัน ทำไมไม่ไป สิบเจ็ด สาเหตุก็คือ สิบเจ็ด ผมสอบพรุ่งนี้แหละ ก็คือไม่สะดวกกันไปวันที่
ส่วนเรา
สิบเจ็ด
ไปทำงาน
ว่างแค่ สิบแปด เท่านั้น
เสียใจ
ก็ไม่เป็นไร ก็ไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันได้
ร้องไห้
เราก็คนที่ไป
อืม
สิบแปด ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเจอกัน แล้วก็เออ ใช่ ถ้าเกิดไปเนี่ย บางทีจะหากันไม่เจอ ถ้าสมมติอยากเจอใช่ไหม ก็ติดตามใน Facebook แล้วกัน น่าจะมี Facebook กันอยู่แล้วเนาะ facebook dot com slash plearngaming เนาะ ก็นั่นแหละติดตามตรงนั้น เพราะว่าแบบสมมุติว่าเราเดินในงานใช่ไหม เราอยู่ตรงไหนกันแล้วเงี้ย สักพักนึงเราอาจจะอัปเดตเข้าไปใน Facebook จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนกัน เดี๋ยวแบบเฮ้ยไปแล้วไม่เจอเราอยู่คนละทางกัน
คนดังคนดัง
<laughs> เดี๋ยวก็มีมีคนรอ
ขอลายเซ็นได้นะครับไม่กัด
รอครับ จริงเปล่า
ครับไม่กัดครับฉีดยาแล้ว
ผมขอเป็นลายดอลลาร์ได้ไหม ตอนนี้ดอลลาร์เขาแข็งมากเลย เซนกับดอลลาร์นะครับ ร้อยเซนเป็นหนึ่งดอลลาร์
ครับ
ครับ
ก็ก็ช่วงนี้นะครับ คลิปยังไม่ค่อยมีมาลงเท่าไหร่ เพราะว่าติดงานกันหมดเลย
แม่
ช่วงช่วงนี้ติดงานไม่ค่อยว่างจริงๆ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะทยอย ใช่ มันติดเรียนติดจบใช่ไหม ผมก็ติดสอบเนี่ย เออ มันมีหลายเรื่อง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเคลียร์ตารางลงตัวแล้วเดี๋ยวก็จะมีวิดีโอมาเหมือนเดิม ไม่ได้หายไปไหนแล้วก็ไม่ได้ตายด้วย บางคนสงสัยพี่ตายแล้วเหรอ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมานะครับ
แหม่โอเคงั้นก็ โอเคครับบ๊ายบายครับคนดูทั้งหลายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
subscribe เพื่อติดตามช่อง PlearnGaming ต่อไปในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
คัดคัดคัด
อืม
เอ้ย น้ำอ๋อ ถูกแล้ว น้ำมีอยู่แล้ว
กดบี
อืม
กับบอกก่อน
โกแล้วจะขึ้นแพทแล้ว
อืม
ป่ะสลายตัว